สร้างความคุ้นเคยสนิทสนมให้กับคนในทีมของเราด้วยการทำกิจกรรมค่ะ วันนี้ค่ะ แอนนริศาสิงห์โทราชนะคะ ได้นำกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมมาฝากพวกเราเรียกกิจกรรมนี้ว่าการพูดคุยรอบกองไฟนะคะ วิธีการก็คือให้หัวหน้าทีมนะคะ หัวหน้าแผนกหรือว่า หัวหน้าที่ในการนำกิจกรรมนี้นะคะ เตรียมการ์ดไว้ทั้งหมดประมาณ หก การ์ด ซึ่งในแต่ละการ์ดเนี่ยค่ะ ก็จะมีหัวข้อเป็นหัวข้อของเรื่องราวที่เราอยากให้เขาเล่าเกี่ยวกับตัวเองนะคะ เช่นหัวข้อเรื่องของวันแรกนะคะ เรื่องของเพื่อน เรื่องของโปรเจกต์ เรื่องของเพื่อนร่วมงาน เรื่องของครอบครัว เรื่องของความโชคดีนะคะ แล้วเมื่อเพื่อนของเราในทีมคนไหนเนี่ยจับได้การ์ดใบไหนให้เขาเล่าเรื่องของตัวเองเกี่ยวกับการ์ดใบนั้นเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะคะ เมื่อวนรอบโต๊ะแล้วเนี่ยในแผนกแล้วเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ คนนะคะ ก็จะใช้เวลาแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเอง ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนของเรามากขึ้น เมื่อเรารู้จักเพื่อนของเราในทีมมากขึ้น เราจะเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น และเราจะยอมรับเขาได้มากขึ้นทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ ให้พวกเราลองเอาไปใช้ดูนะคะ